วันนี้มาเที่ยวสวนนงนุชนะคะ พาน้องไมโอมาเที่ยวสวนนงนุช เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ อาศัยบารมีน้องไมโอนะคะ เพราะว่าคุณยายออนก็ไม่เคยมาเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
บ่เป็นบ่เป็นล่มบ่เป็น บ่ได้เอาลงเอาไว้ในรถ
อันนี้ถ่ายกับช้างนะคะ
ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง อายุยืนไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยครับ ทองไหลมาเทมา
อันนี้เราจะนั่งรถไปนะคะ ครอบครัวไมโอนะคะกำลังจะนั่งรถเขาเรียกรถอะไรนะ
รถกอล์ฟ
รถกอล์ฟ VIP นะคะ ราคา 2,500 ค่ะ จะเข้าไปทัวร์รอบจะเข้าไปทัวร์รอบสวนนงนุชเลยนะคะ นี่มาแล้วค่ะ ไมโอบ๊ายบายหน่อย อ้าวรถไมโอมาแล้วนู้นรถไมโอมาแล้ว
อันนี้รถ
โน่นมาแล้วนู่นนู่นค่ะโน่นครับ
อันนี้รถสวนครับ
บ๊ายบายหน่อย
เริ่มร้อนแล้วเริ่มหน้าบูดแล้ว
เอ้ยคนง่วงแล้ว เข้ามาก็จะผ่านสการ่านะคะ เป็นโรงแสดงสัตว์นะคะ นี่กำลังจะเข้าไปในสวนนะคะ อลังการงานสร้าง
ไม่เป็นแบบนี้เลย
น้องไมโอนั่งข้างหน้ากับคุณพ่อนะคะ อันนี้เราจะไปโซนไหนก่อนคะ
โซนอเมซอน
โซนอเมซอน
วัว วัวเยอะเลย
วัวนม
เฮ้ยฮิปโป
พักคนก็มานอนในสวน
โอ้มาลายมาลายไมโอ เออ
นี่นะลูกละมั่งไงที่เราไปดูละมั่งซี
ละมั่งตัวผู้
ใช่ใช่สมัยนั้นเนี่ยต้องเดินมาอย่างนี้แหละแล้วก็จะเอารถ
เออสวนกระถางนะคะเนี่ยมันกระถางนะคะนี่ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเลยนะเนี่ย โอ้
ใช้ปลาทูเป็นอาหาร
นี่ปลาช่อนอเมซอนนะคะตัวละ100 กิโลค่ะ กินปลาทูเป็นอาหาร โอ้ยหลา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 ยบอกลา
ดุกก็ใหญ่มาก
ปลาช่อนอเมซอนยาย โปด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  นั่นคุณตากำลังซื้ออาหาร
ใช่ของเขาเป็นอาหาร
เขายื่นเนี่ยยื่นแบบนี้เหรอ
เอาลงเอาลงออกเลยโอ้โหชอบกินปลาทู
หายแล้ว
แล้วยายจะถือกระเป๋าแม่ลงไปทำไมล่ะ
เออเขาบอก ไม่บอกว่า สวนไม้ด่าง
ชื่ออีกชื่อหนึงครับเป็นอาร์พม่าครับ
มาเขาจะมีชื่อหนึ่งแล้ว ช้างน้ำ
ตัวกินมด ตัวกินมดยักษ์ วัวบรามัน
วัวนี่ก็มีอ่ะ
ยีราฟ
นี่
โอ้ สำนักงานใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ด้านบน4ตอง5ตอง1ตอง7ตอง8มีหมดเลยครับ
เอาก็พาไปแล้วเนาะ
อันนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้ข้างหน้า
ตรงนี้จะเป็นสวนอากาเว่ครับผม
โอ้ยนี่มา
อันนี้อากาเว่นะคะ อากาเว่ที่แหลมๆที่โรงเรียนบ้านฤาษีตัดทิ้งนะคะ โอ้ยเขาเอามาจัดสวนสวยเด้อดิเด้อเด้อเด้อ
ต้นบอนไซ
จะเป็นบอนไซครับผม
บอนไซยักษ์แม่ เวิ่งเหมือนกันเลย คิดมา
ชีฟแกะ อันนี้ก็เป็นสมเสร็จ แรปปิดกระต่าย โอ้ย หลายแห้งผู้ใดมาปั่นให้เขาสมัครคือเนี่ย
พนักงานสวนปั้นเองครับผม คนปั้นครับพนักงานสวน
ทางสวน ฮะ
พนักงานสวนปั้นเองครับผม
แล้วพนักงานทำไมเก่งจัง
พนักงานก็มีฝีมือหน่อย
เขาโรงงานเขาอยู่แถวไหนเขาปั้นเสร็จหรือยังตอนเนี้ย
ก็โรงงานที่เป็นพนักงานทั้งสวนหมดเลยครับที่ปั้น
เหรอ
ใช่เป็นโรงงานของสวนทั้งหมด
อ๋อ
มีทีมงานปั้นครับผม
ทีมงานปั้นอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ปั้นอยู่ทุกที่เลยครับผมถ้าตัวใหญ่ก็จะปั้นอยู่ตามจุด แต่ถ้าตัวเล็กก็จะมีโรงปั้นอยู่ด้านในครับผม
อ๋อ โอ้โหสวยสวยสวยบุตรไดโนเสาร์ไกลๆโดดเห็นไหมโอ้ เขาอลังการอีหลี
เอาได้ตอบไหมครับ
เรียนแบบมาจากอังกฤษนะคะประเทศอังกฤษค่ะ อ้าวนี่มะพร้าวทะเลเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้ต้นมะพร้าวทะเลนะคะลูกละ 3-4 แสนนะคะต้องใส่กรงไว้เห็นไหมคะเนี่ย
เนี่ยเหรอ
หน่วยลูกเป็นแสน
โคโคเดอร์เมียเนี่ยเหรอ
โอ้
เนี่ยเหรอโคโคเดอร์เมีย
ใช่ครับเม็ดเขาจะเป็นแบบนั้นเลยครับ
โอ้ อันนั้นเม็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเม็ดเขาเนี่ย อันนี้30 ปีออกลูกครั้งหนึ่งนะคะต้นมะพร้าวเขาเรียกมะพร้าวอะไรนะ มะพร้าวทะเลในสวนเขามี30 ต้นค่ะ ต้องใส่กรงไว้นะคะเพราะว่าลูกละแสนสองแสน มะพร้าวเนี่ยเขาบอกว่าลูกหนึ่งเนี่ย7 ปีสุกนะคะและ30 ปีออกลูกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
อ๋อมาถึงแล้วไดโนเสาร์
โอ้ยเคยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
อันนู้นมีเป็น
อันนี้สวนฝรั่งเศส
อันนี้อูกอดซ้าย
โอ้ อลังการงานสร้างสวนนงนุชนี่สร้างมากี่ปีแล้วน้อง
30 กว่าปีไอ้40 กว่าปีแล้วครับ43 ปีครับ
43 ปีแล้วใช่ไหม
เพราะตอนไว้ให้กับแจกตามวัดต่างๆครับนี่เขาเพิ่งตัดออกไปครับ
อ๋อ
ไปแจกตามวัด ให้วัดได้ไปปลูกครับผมตอนนี้
อ๋อ
จะไม่เหมือนโพทั่วไปนะครับดูครับปลายเขาจะมีปลายแหลมยาวกว่าโพทั่วไปครับ
เนาะ
อ๋อ
ที่บ้านเราไม่มีปลายอย่างนี้
ที่พระพุทธเจ้า นะครับประสูติที่พวกที่เขาตรัสรู้ครับ
ต้น โพไม่มีปลายอันนี้มีปลาย
อันนี้ต้นของแท้นะคะ
จากจังหวัดต่างๆครับผม
อ๋อพระธาตุจำลองจากจังหวัดต่างๆเสียดายบ้านเราไม่มีพระธาตุไหนดูพระธาตุพนมสิคะอยู่ตรงไหน
ใช่พระธาตุ <laughs> ต้องหาดู ถ้าก็มีแต่ตรงไหนนะครับต้องลองหาดูครับ
พระธาตุพนมของเราก็จะต้องโด่งดังอยู่ในนี้แหละ
ต้องอยู่ในนี้นะครับ
ง่ายนี่หุบเขาไดโนเสาร์ตัวนี้ยาย
ถึงหุบเขาเอ้ยหุบเขาไดโนเสาร์อุ้ยเราไปยืนตรงถนนตรงกลางแล้วถ่ายรูปไดโนเสาร์ไม่ดีเหรอ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
สวยสวยสวย บรรยายด้วยหน่อย
อ๋อนี่เป็นทีมงานมาเที่ยว นงนุชพัทยานะครับผม
เป็นยังไงมาวันนี้
สวยมากครับ
สวยมากเนาะ
แต่ละที่แต่ละทิศทางเขา
อ่าคุณยายฝอยเป็นยังไง
ประทับใจมากพูดไม่ได้เลยดูอะไรก็สวย
พูดไม่ได้เลยน้องๆเป็นไง
ดีค่ะ
ดีค่ะพี่พึ่ง
สวยมากเลยค่ะ
อ้าวพี่เบียร์
ครับสนุกมากครับ
ถูกใจแม่มากค่ะ ดีใจมาก
น้องไมโอวันนี้มาเป็นยังไงคะ
สนุกไหมครับไปบอกคุณยายหน่อยสนุกไหมครับ
โอ้สนุกมากโอ้โห
เดี๋ยวเพิ่นจะไปตัวนี้
เข้าไปในไข่เขาอยากไปตัวนี้มั้งมันไม่เข้าไปในหุบเขาอ่ะ ไปถ่ายแบบขึ้นไปไหม
ขึ้นถ่ายบนนี้
ไม่ถ่ายตรงกลางตรงนั้น
เขามีตัวเล็กเขามีตัวเล็กของเขาเขาจะไปหาตัวเล็ก
เขาไม่ได้
ไมโอไปขึ้นตัวเล็กข้างหน้าน่ะไปอีกัวน่าใหญ่น่ะไป
เสียงไดโนเสาร์ นี่ก็เปลี่ยนรถได้ด้วยเนี่ยเนาะ คนที่เขานั่งรถ
อันนี้เขาก็วิ่งอย่างจรวดเลยเนาะ200
อันนี้ต้นนุ่นยักษ์นะคะ มาจากปารากวัย
ไอ้อะไรนะ
ต้นนุ่นยักษ์
ไม่ขวดโบลิ่ง
เหมือนต้นเบาบับเลยเนาะ
เกาะรวมกันอะไรประมาณนี้
อันนี้ต้นไม้เพชรหึงนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
กล้วยไม้ป่าอะไรเงี้ย เข้านะครับได้ชมเฉพาะตอนคนได้นั่งรถครับผม
อ๋อ
ส่วนของส่วนอนุบาลอันนี้เหรอครับ
พอแล้วโตแล้วก็ไปสวนเป็นสวนใช่ไหมคะ
เป็นแคคตัส
ใหญ่มากเลย
โซนนี้ไม่สามารถเข้าได้นะคะ ถ้าเดิน
มอเกษตรยัง
ต้องนั่งรถเข้ามาอย่างเดียว
สวยเนาะ
สวย คนสวนคนงานประมาณกี่คนเนี่ย
3,000 กว่าคน
คนสวน 3,000 กว่า
รวมทั้งหมดทั้งบริษัท
อ๋อ รวมทั้งบริษัท 3,000 กว่านะคะ พนักงานทั้งหมดค่ะ ทีโท เจ้าของสวนก็ยังอยู่นะคะ อายุ 80 กว่า เดี๋ยว
8มั้งครับ
วันนี้ถ้าเราโชคดีเดี๋ยวเราจะเจอเจ้าของสวนค่ะ ชื่อคุณอะไรนะ
กำพลครับผม
คุณกำพล เป็นชวนชมแคระ
บ้านในจุ๋ม
ชวนชมแคระ
ชมครับผม
ชวนชมดัดค่ะ
แสน
ใช่ครับบางต้นเป็นแสน
แสนหมดนี้ก็หลายล้านละ
ตรงนี้มีทั้งหมด 2,000 กว่าต้นมั้งครับ
อ๋อ 2,000 กว่าต้น อันนี้มะพร้าวทะเลนะคะ
30 ปี
ต้นไม้ที่มีเมล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ติดเม็ด
นี่
7 ปีเม็ดสุก2 ปีหนูนะ
พี่น้องเอ้ยมาดูสับปะรดสี
ใช่เหรอยาย
มาดูอลังการงานสร้างเลยสับปะรดสีบาทนี่
เขาฤาษีเป็นแผงเลยยาย
สวยมาก สีเข้มมากเลย
สับปะรดสีเห็นไหม ยายไก่จะเอาต้นไหนบอกมา เขาไม่ขายเหรอน้อง
มีครับผมมีจำหน่ายด้านหน้าครับทาง
อยู่ข้างหน้า
แล้วทำไมเขาต้องใส่กรง
เข้าครับ
อ๋อจำหน่ายก็มี
ไว้
ตัวไหน
โอ
ไหนเพลงใส่กรง้ไว้ใช่ไหม
ของแพง จะใส่กรง
ใช่ไหนแพงก็ใส่กรงไว้
มาเฮานี่
นี่เขาติด
นี่เข้าฤาษีดิแสดงว่ามีการตัดแต่งนะเนี่ย
ครับตัดเก่งคือมันย้อยเยอะครับเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ครับ
ทำเป็นม่าน
เขาก็แตกใหม่ครับ
ปื๊ดเข้าฤาษีพี่น้อง เข้าฤาษีแต่ หลายแฮง เออ
เขาทำเป็นแผง
เนี่ยทำเป็นแผงอย่างเงี้ย ของเหล็กเราอย่าทิ้งเราเอามาทำแบบเนี้ย
ขอขึ้นเนินหน่อยครับข้างหลังระวังหน่อยนะครับ
ระวังนะขึ้นเนินนะ
ขึ้นเนินนะทุกคนคุณไมโอยัง
พันไม้เลื้อยก็มีโซนนี้
แล้วก็ปั้นเองนะครับมีโรงปั้นกระถางครับผม <laughs> แบบนี้
รอบที่แล้วฉันไม่ได้เข้ามาโซนนี้
เขาไม่ให้เข้าค่ะ
เพราะฉันเป็นโซนนั่งรถนั้นไง
กระถางเขาก็แบบน่ารักนะเป็นโซน
แบบนี้ไม่มีขายนะครับมีแต่ที่สวนครับ
รถดูกระถางกันหลายบาทนะ
แล้วกระถางเขามีรูปทรงแปลกๆอันนี้เขาปั้นเองนะคะ
ผมมี เห็น
แคคตัส
โอ้ยนี่แบบเล็กนี่แบบใหญ่เนี่ยสวยมากเลยสีชมพู
มีทุกสี
คุณไมโอไปจับไม่ได้นะคะ
จับ บาดมือเลย
งามแง่ๆเลยนะ
มีถังเงินถังทองด้วยนะไมโอนี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยถังทอง
เธอรู้เหรอ
อันนี้โอ้ดูสิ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 
ก็รอบสองรอบครับแล้วแต่ตัวพันธุ์แล้วแต่พันธุ์ครับผม
มันจะมีทีมของเขา
สวยงามลูกถังทองโอ้
อุ้ยทำไมสูงจัง
โอ้อยู่ข้างบนดูสิเต็มเลย
ตัวสวยนะครับ
เขาตัดแต่งใช่ไหมนี่เป็นในการ <laughs> เปลืองอาหาร
ทุกคนสนใจนะคะ
นู่น
หินเลย
ชอบมากเลย
ไดโนเสาร์ ตัวหนึ่งหลุดมาแล้วโอ้
ยิ้มให้กล้องหน่อย ทีมครอบครัวตัวอ้วนยิ้มให้กล้องหน่อย <laughs> ป่าบัว
เฮ้ยจระเข้ชาละวันโอ้
วิ่งบริเวณนี้นะ
สวยมากเลย กลิ่นอะไรทำไม
แล้วเราก็จะไปเชื่อมต่อหุบเขาไดโนเสาร์นะคะอันนี้ด้านหลังที่เรา
ขวามือ
อันนี้ต้นเบาบับที่แอฟริกา
ขุดกินน้ำใช่ไหมแม่
ที่ มาดากัสการ์
กลิ่นอะไรนะชุน
ก็ต้นเบาบับนั่นแหละ
ต้นปาล์มครับปาล์มบางพันธุ์จะมีกลิ่นครับ
เราขับมาเราจะได้กลิ่นดอกปาล์มนะคะ ปาล์มใบพัด มาจากประเทศคิวบา อเมริกาใต้
ต้นอะไรเนี่ย
โอ้ อันนี้ที่เห็นนี่ต้นมะรุมบ้านเรานะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นมะรุมมาดากัสการ์หมู่เกาะ อ๋อมาดากัสการ์เอ้ยนี่ไงดอกมันดอกมันดอกมัน
มารุมยายมารุม
มารุม
ที่นอนสวยมาก
คล้ายๆเนาะคล้ายๆ แต่ไม่
นี่
แต่ไม่เหมือนสักทีเดียว อันนี้เรามาถึงโซนสวนหินนะคะ
Pipicture na nasa baba, magmumukha ko na ano.
อันนี้โซนสวนหินนะคะ สวยงามมากค่ะ ไมโอมาคุณยายจะบรรยายให้ฟัง อันนั้นเป็นผาวัดใจนะคะ อันนั้นผาวัดใจที่แม่น้ำโขง อะไรนะ3,000โบก นี่นี่นี่ตรงเนี้ย เป็นยังไงคะคุณตาการ
โอ้สวยงามมาก
<laughs> อันนี้บารมีหลานชายเจ้านะที่ได้มา
จาก 20 ปีมาเปลี่ยนแปลงกันเยอะเลย
อ้าวพ่อมา 20 ปีก่อนเหรอ
20 ปีก่อนแต่สวนน้ำเฉยๆกับที่พัก
อ๋อเหรอ
สวนเฟื่องฟ้า
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม
ไปต่อไม่รอแล้วครับ
สวนนกเขาเขียวมีแต่สัตว์
พันกลมๆบจี
สัตว์ที่สวนนงนุชนี่ไม่เปลืองอาหารครับ แต่ต้นไม้นี่เปลืองนะครับ ต้นไม้นี่เปลืองปุ๋ยเปลืองอาหารเปลืองทุกอย่างเลย เยอะแยะหมดเลย แต่สัตว์ไม่เปลือง อ๋ออันนี้ที่ขึ้นรถนะคะ ถ้าใครที่จะขึ้นรถรางของสวนต้องมาขึ้นรถตรงนี้ โอ้โห ไดโนเสาร์3-4ตัวนี่มันโคตรอลังการจริงๆเลยนะคะ อลังการจริงๆ เราจะเข้าไปชมสวนปาล์มนะคะทีนี้
อันนี้น่าจะเป็น
อ่า
หอคอยแต่ประเทศสี่ประเทศ
โอ้ยนี่
มันมีลาว
อย่าเยอะอย่าเยอะ
ไทยพม่าแล้วก็มาเลเลยเนี่ยผมจำไล่ไม่ถูก
บาหลีไหมอันนี้เหมือนบาหลี
แต่ไทยจะเป็นฝั่งนี้
อ่า
พม่าไทยลาวแล้วก็นู้นจะเป็นอะไรมาเล
อินโดนีเซีย
ใช่อินโดนีเซียหรือเปล่าฝั่งโน้นไม่รู้นะ
อ๋อเป็นหอคอยหอคอยสี่ประเทศ
เนี่ยครับ ใบพัดที่สวยที่สุดนะครับเนี่ยครับ
ไหน
เนี่ยครับ
โอ้นี่ไง
นี่พัดที่สวยที่สุดค่ะ
ใช่ครับ
สวยจริงนะนี่
พัดอะไรนะพัด
ปาล์มใบพัดครับผม
ปาล์มใบพัดคิวบาเหรอคะ
ตามใบพัด
ใช่ครับใช่ครับ
ปาล์มใบพัดคิวบาที่สวยที่สุดเลยต้นนี้นะคะ
อ๋อพึ่งไง
อันนี้โซนปาล์มทั้งหมดนะคะ ถ้าเดินเข้ามานี่ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ามันยังไงก็ไม่ทั่ว มันกว้างมากเลยนะคะ 1,700 ไร่เนี่ยเราโชคดีนะคะที่เราเช่ารถมาเนี่ยราคา 2,500 นี่คุ้มนะคะ
อืม
ได้เข้าทุกจุดเลยค่ะ
สวยสวยสวย
เดินมาหรือว่าเราตั้งแต่ช้าง
ตั้งแต่ไดโนเสาร์แล้ว
ช้างแถวนั้น
ถ้าเราเดินมาเองถึงไดโนเสาร์เราโคงจะกลับแล้วล่ะ
แล้วก็กลับ
อันนี้มาแล้วเป็นโซน อะไรอ่ะ
ของบ้านเราก็มีมาตาแล้ว
นี่ดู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 นี่ชื่ออะไรเจ้าตัวเนี้ย
ตอนนี้ไม่ทราบชื่อเลย
อ้าวดูดูดูน่ารักน่ารักที่สุดเลยนับลูกมาหน่อยไหมโอ้1 2 3โอ้โหน่ารักอันนี้จะเป็นโซนต้นไม้ที่เราอนุบาลไว้นะคะจะเป็นพันธุ์แปลกๆมีกระบือด่างด้วยมีต้นกระบือด่างด้วยเอาไปร้อยมาลัย โอ้ต้นแปลกๆทั้งนั้นเลย
อันนี้ต้นอะไร
มังคุด
มังคุด
มังคุดคือยังไง
ต้นนุ่นคิวบา กระดิ่งนางฟ้าโอ้ยชื่อ
อุ้ยเราได้เข้าหรอ
อันนี้เขาปีป้ายห้ามเข้านะคะแต่เราได้เข้าค่ะโชคดีไหมโอ้โชคดีโชคดีมาอีกแล้ว
พี่รู้ว่าบ้านเราชอบกล้วยไม้นะ อุ้ยเย็นเย็นเย็นด้วยที่นี่
พี่น้อง
แม่รู้จักเลยเหรอ แม่ยังเป็นโชคเก้าชั้นเนี่ย
เสียใจครับไม่มีที่ให้ต้นไม้กลับ
โชคเก้าชั้นนี่ไง
ใจหนูเจ้าของสวน
โอ้สวนเนี่ยดอกต้นอันนี้เราก็ยังไม่มีนี่สีเนี้ย
King of King ครับตอนนี้
King of King เหรอ
แต่ชื่ออีกชื่อนึงผมไม่ทราบ
นี่บ้านเราเคยมีแบบนี้นี่นี่ก้ามปูพ่อนี่
โอ้ใบเตยใบเตยเอาไหมจะพาไปปลูก เยอะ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 ควงโกเมนที่แม่อยากได้ แส้ม้า ปาดโกศลโกศลต่างๆนานา เยอะแยะ เราสวยแต่เราไม่ปลื้มเพราะเราบ้านเราไม่ชอบสับสนวุ่นวาย ตัวนี้ฟิโลมะละกอ ฟิโลใบมะละกอก็เยอะดูดิ
เหลืองเนี่ย
บ่หวาดบ่ไหว ตายแล้วไผว่ามาหดน้ำให้เล่าวะ ปาดอันนี้บอลอันนี้นะคะ ทั่วโลกนะคะ รัฐบาลจากทั่วโลกก็จะมาซื้อ พวกต้นไม้จากที่นี่แหละค่ะ ไปจัดสวนตามประเทศต่างๆนะคะ สวยงามเพราะสวนนงนุชที่จริงเคยดูเขารับจัดสวนด้วยนะ เจ้าของสวนใช่ไหม
รับครับ
รับไปจัดสวนด้วย
รับจัดสวนทั่วครับ
ทั่วโลก
ใช่ทั่วโลกเลยครับ
ระดับโลก
เนี่ยต้นสีดำๆ
นี่มานี่อีกเนอร์เซอรี่เรือนไม้ภายใน
200
อันนี้เป็นต้นไม้ที่ปลูกภายในร่มได้ปลูกในบ้านได้นะคะ โซนนี้
ตัวนั้นปะ
โอ้ยนี่เราเพิ่งรู้ว่าต้นจังมันปลูกข้างในได้นะต้นจังลูก แดงพ่อเนี่ย ถ้าเราดูดีๆเนี่ยกระถางละหลายตังค์นะเนี่ย
ใช่หลายตังค์หมากแดง
โอ้หมากแดงพ่อขยายไหมพ่อ
ไม่ต้องปลูกเยอะครับผมเดี๋ยวมันก็สวยถ้าครับมากเยอะมันจะไม่สวยนะ
คุณ
สัก4-5 ต้น
แม่นี่อะไรนะ บนอ่ะแม่ของเขาสี
เออเข้าฤาษีตรงนี้เขายังไม่ตัดสวย อันนี้เขาไม่ตัดสวยแม่ชอบที่ยังไม่ตัดมันย้อยๆมามันดูมี อันนี้นะสวยโว้ยโซนนี้เขาฤาษีสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยสวยมากเลยชอบเขาฤาษี
อันนี้รถสูงมันไม่ได้เข้า
เออ
รถสูงรูดหมดครับ
เออ
เข้าเหมือนกันแต่รูดหมดเลยครับ
ไอ้ตรงที่เราผ่านตรงนู้นรถสูงมันผ่านใช่ไหม
นี่กล้วยไม้ไอ้กล้วยต้นกล้วยอินโดต้นละหลายแสนนี่ ต้นละเป็นล้านนี่นี่นี่ เออ ต้นกล้วยสีนี่ กล้วยด่างนี่ ว้าว ต้นละหลายล้านนะนี่ เออ ฟิโลยายาหยียายาโอ้ยต้นอะไรนี่ของแม่นี่สวยๆนี่ ต้นอะไรนะนี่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  เออซานาดูซานาดู สวยซานาดูก็สวย ว้าตัวนี้ โอ้ยสวยๆทางนั้นเลยซานาดูด่างนี่เห็นไหม
บาดมือบาดมือ พอแล้ว
โอ้ยผมดูไหมโอ้ต้น olive แคระ olive olive บอล olive olive แปลว่ามะกอกนะคะ ต้นมะกอกนะคะ ที่เขาไปทำน้ำมันมะกอก
นี่ก็หลายแสนนะครับ
เนี่ยแต่ละต้นเนี่ยแพงนะ ต้น olive ดูสิสองข้างทางเต็มไปด้วย olive ทั้งนั้นเลย
ไซส์นี้ก็แสนต้น
พายพากันไป
ไซส์นี้แสนต้นๆเหรอป้าทีโทอีบอยอีเมล อ่า
คนนะครับผม
หอประชุมนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อหอประชุมนานาชาติเขาจะ จัดงานบ่อยไหมล่ะ หรือว่านาน
บ่อยครับบ่อย ก็บ่อยครับเรื่อยๆแล้วแต่ลูกค้าครับผม
ๆอ๋อ
เขามีเข้าบ้างครับปะปายครับ
เออ ก็เซเว่นเขาก็มี เห็นไหมคะ ด้านหน้าหอประชุม จุคนได้เท่าไหร่นะน้อง
10,000 คนครับผม
จุคนได้10,000คนนะเนี่ย อ่า
ของนานาชาติโอ้ยเต็มเลยเว้ยลานรถมาเต็มเลยตอนก่อนเรายังรถยังเข้ามา
อ่า อ๋อ ตรงที่เราจอด
สวนรวมไม้เพื่อการวิจัย
อันนี้นะคะก็จะเป็นสวนไม้รวมเพื่อการวิจัย เป็นยังไงนะน้อง
เวลาเราไปเอาต้นไม้มาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ มาวิจัยเพื่อ ความรู้ของเขาคือจะได้รู้ว่าเขาต้องการดินแบบไหน ปุ๋ยแบบไหน อากาศแบบไหนสภาพแบบดินแบบไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วค่อยขยายพันธุ์นะ
ใช่ครับผม นี่เป็นชื่อของเขาเลยครับ
โอ้ลิ้นแม่ยายนะจ๊ะนั่นลิ้นแม่ยายเด้ออยู่หน้าบ้านยายฝอยน่ะซื้อลิ้นแม่ยายเด้อนั่นเด้อนี่ไงนี่ไงอยู่บ้านยายฝอยนี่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  ลิ้นแม่ยายตัวนี่
จะไม่เอาไปอยู่ด้วยหน่อยจะไม่เอาไปอยู่ด้วยหน่อย
เธอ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 ไม่โอ้เธอเธอ
นี่ก็จะเป็นบอนไซครับ สวยๆครับผม
មានតែយើង
ใช
บอ่นไซต้น
โกนา
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะไซเกาหลี
ดูเต่าเอ้ยจะไม่เอาไปอยู่ด้วยหน่อย เอาไปอยู่ด้วยหน่อย เอาไปอยู่ด้วยหน่อย
สวนบอนไซ
กินหนึ่งอ้อยเคยแต่ซาทุ่มเลยเคยแบบ
ถ้าใครที่มาสวนนงนุชไม่อยากเดินที่พื้นข้างล่างนะคะ ก็สามารถเดินตามสกายวอล์กนี้ได้นะคะ เชื่อมต่อกันทั้งสวนเลยนะคะ ระยะทาง 5 กิโลค่ะ อ้าว รอบสวนแล้วค่ะ จบทริปแล้วนะคะ ขอบคุณพี่โชเฟอร์ค่ะ พี่กายขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยครับ
คนอ่านเกมแล้ว
อ้าวแน่นอน
ได้ทำไง
พอใจไหมยายทวดมาเที่ยว
คนโกรธ
พอใจสนุกมาก